ขึ้นไหม ขึ้นปะ ขึ้นแล้วดิ
ไม่อะ มีเลยพูดขึ้นอะไรปะ
รีใหม่รีใหม่มาขึ้นแล้วไหม
Sabaksabom ซาบัก แต่เครื่องไม้เออเหรอ
เมื่อกี้ปู่ก็เข้าไปดูได้นะมันก็ขึ้นได้นะ
อุ้ย อุ้ยขึ้นปู
ขึ้นปะ
ไหนลองพูดลองพูดดิ
สวัสดีครับนี่ไหมครับ
ลองพูดดิ อุ้ยได้ยินปู
นี่ไหมครับ โอเค